สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวตัว Avante Aero Avante นะฮะก็ตัวนี้เป็นตัว Limited นะ Clear Pink Body นะฮะก็คือ เป็น body สีชมพูรหัสก็จะเป็นรหัสพิเศษนะฮะก็คือ 95058 นะฮะ อันนี้มีอะไรบ้างเรามาเปิดดูกันเลยนะ ก็ ในส่วนของ body นะฮะจะเป็น body สีชมพูใสนะฮะ part ก็เป็นสีเทา โครงชุดเฟืองมอเตอร์นะฮะก็ โครงจะเป็นโครง AR สีขาวนะแล้วก็ยางหาบสีชมพูนะฮะ ตัวล้อเป็นล้อออฟ5ก้านล้อออฟ5ก้านนะฮะ หน้าสั้นหลังยาวนะ นี่นะฮะ หน้าสั้นหลังยาวนะ แล้วก็สติกเกอร์ก็จะเป็น สติกเกอร์สีแดงนะฮะไม่ใช่สีชมพูนะ จากนั้นก็เรามาดูใบประกอบกันดีกว่านะฮะ ใบประกอบนะฮะ ก็จะเป็น ไอส่วนของใบประกอบเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่าอะไร เป็นใบประกอบเหมือนตัว Avante สีน้ำเงินนะครับ ฉะนั้นการทำสีมันก็จะเป็นการทำสีแบบ Avante สีน้ำเงินนะฮะ นั่นหมายความว่าไงหมายความว่าตัวสติกเกอร์ body ใสสีชมพูก็คือแปะไปเลยนะไม่ต้องทำสีก็ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าประกอบแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับ การประกอบโครงนะครับก็ สวยงามนะฮะชมพูตัดเทาตัดขาวนะฮะสร้างความโดดเด่นไปในตัวนะ วิธีการประกอบโครง AR ก็อย่างที่ผมชอบบอกทุกครั้งในคลิปนะฮะใครที่ตามมานานจะรู้ดีว่ามีคลิปประกอบโครง AR โดยตรงนะ อยู่ที่ playlist mini 4wd basic นะฮะอันนี้ก็คือจะประกอบให้เรียบร้อยเลยเพื่อไม่ให้คลิปมันมียาวเกินเพื่อไม่ให้คลิปมีความยาวเกินไปจนเสียเวลาดูนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาติดสติกเกอร์พร้อมทำสีนะฮะ หรืออาจจะติดสดก็ได้เดี๋ยวผมดูอีกทีนะ เป็น body สายชมพูนะฮะพร้อมสติกเกอร์สีแดงเราไปดูกันว่าทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับการติดสติกเกอร์พร้อมทำสีพ่นเคลือบเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็จะทำแค่เน้นทาสีดำนะฮะด้านหน้ากับด้านหลังไม่ยาก สติกเกอร์สีแดงก็จริงแต่ว่า ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเขียนว่า Red Special นะฮะเนี่ย อันนี้ถ้าเกิดถามว่าผิด ไอ้มันต้องเป็น Pink Special หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า ทางก่อนผลิตมาเขา ลืมทำสติกเกอร์หรือเปล่านะฮะแต่ว่าใส่เป็น Red Special แทนแต่ body เป็น body pink นะฮะก็ช่างมันไม่เป็นไร ผมก็ลองหาใน Google แล้วแหละแล้วปรากฏว่าอ้าวมันก็เป็นสติกเกอร์มันถูกมันตรงปกแล้วถามในกลุ่มแล้ว โอเคก็ประมาณนี้สวยงามนะฮะใครอยากได้ยางฮาร์ดล้อกลางสีชมพูก็ รู้สึกจะมีอยู่คันเดียวมั้งตอนนี้เอ๊ะผมจำไม่ได้มีอีกอัน Shining Scorpion Pink มันเป็นสีชมพูหรือเปล่านะยางฮาร์ดน่าจะใช่ละมั้ง โอเคไว้ก่อนละกัน โอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะชอบถูกใจกดติดตามนะฮะสนับสนุนค่าไหลก็ดู โฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปแล้วก็ ถ้าจะสนับสนุนถาวรสมัครสมาชิกได้นะฮะหรือจะโดเนทโดยตรงมีลิงก์ด้านล่างนะฮะเข้าไปโดเนทได้พร้อมเพย์มีนะฮะเข้าไปดูได้เลย โอเค และ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างไวรัส mini4wd นะฮะสปอนเซอร์ใหญ่ของเรานะครับ โอเคคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ